กลับนั่นเธอตกกับรายการไม่โก Kori FushiNo ผมเพื่อที่จะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare สาม ในภารกิจที่ สิบ แล้วนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเราบุกปารีสเนาะแบ็คแอนด์ได้นี่เลย Iron Lady Veteran นะครับลุยเลยนะหลังหลังหลังจับ ไอตัววกเวกไวๆไปแล้วนะฮะ ตัวก่อปัญหาเรื่องระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนะฮะเราก็รับบทเป็น Frost นะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นภารกิจที่เราต้องออกไปจากพื้นที่ที่นี่นะครับ ซึ่ง ซึ่งซึ่งแม่งโคตรยาก ออกยากมากนะครับ เพราะว่าจุดที่มารับตัวเนี่ยมันเป็นจุดสงครามด้วยเนาะมันกำลังคือรัสเซียมันมาบุกอะนะ ก็เลยเป็นปัญหาในการรับส่งนะครับ Iron Lady สตรีเหล็ก ไปเลย ผมกันด้วย วิ่งไป ยากหน่อย นี่ไงว่าแล้วเนี่ยแหละถึงได้บอกมันยาก กลับไป อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังไป โทษที โอเค โดนทำลายเรียบร้อย เละ เครื่องบินมารับเละ อ่า เรารับบทเป็น พลปืน เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ไปเลยยิงเลยไม่ต้องรออะไร ยิงไป ช่วงไหนผมเงียบต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ เพราะนี่คือระดับยากสุดนะครับ ไปยิง มัดหกเม็ดแน่นๆ ไปเลย ไป กล เก็บเก็บให้หมด ยิงไปพี่น้อง อืม เรียบร้อย เฮ้ย ไม่แตกได้ไง ช่างมันเถอะ เอเทมมากลับมาเก็บละ กวาดเรียบ ไปเลย สแปมยิงเลยจังหวะนี้ ต้องรออะไรไม่ต้องห่วงเรื่องกระสุนยิงได้เรื่อยๆ Infinity ถ้าเทียบกับไอ้ Modern Warfare สองพันยี่สิบสอง มันจะคนละเรื่องนะครับ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ยิงไม่ค่อยมันเท่าไหร่หรอกไอ้ Modern Warfare สองพันยี่สิบสองอะแต่พอมัน Modern Warfare สามนี่คือแบบสนุกเลยนะยิงได้ Infinity แต่ก็อย่ายิงตึกเล่นนะ เพราะว่าภารกิจจะล้มเหลว เคยลองยิงตึกเล่นละ กำลังมันเลยโอ้อะไรวะ ไปเลยพี่น้อง ข้างหลังข้างหลัง คุ้มกัน เรียบร้อย เคลียร์ให้หมด ยิงแค่บนถนนอย่างเดียว อย่าไปยิงตึก เดี๋ยวล้มเหลว เฮลิคอปเตอร์ เอ้ย ไม่โดน reload ก่อน กราดไป ถล่มยับ เยี่ยม ยิงไปตัวเดียวก็ จัดหนักเหมือนกัน สแปมมันสแปมมันไม่ให้มันเกิด นี่โดนมา อาร์ พี จี ถล่มยับ รอก่อนเตรียมตัวเตรียมตัว รอคำสั่ง
Small arms, R P G fire from the corner building to the northwest. Request permission to engage.
รอคำสั่งครับ
Copy.
ยิงยิงไม่ได้ยิงก่อนไม่ได้
Affirmative, Warhammer. You are cleared to fire on any buildings with enemy personnel.
ไปเลยยิงเลย คำสั่งออกแล้วจัดการได้ เราเราไม่สามารถยิงก่อนนะถ้ายิงก่อนก็คือภารกิจล้มเหลวนะ เฮ้ยโดนวะ รอผู้รอผู้ โดนเครื่องบินรบไล่ ปล่อยผู้ยาวเลย หืม ตึงอยู่ตึงอยู่ แต่ก็แปลกนะ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์คือมาสามารถ support ได้ในสถานการณ์ที่แบบว่า <laughs> มันยังมีเครื่องบินรบมันยังรบอยู่อะเนาะแต่แปลกดี ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือโดนสอยสอยตั้งแต่ลำแรกเลยนะ ไประบบเป็นฟรอดแล้ว ไม่ได้ สั่งยิงไม่ได้ โดนเครื่องบินยิงเหมือนกันนะเราต้องดูแลตัวเองละ ตอนนี้เราโดนยิงกดอยู่ งานเข้าอยู่เหมือนกันไปเลย ล่วง เคลียร์ อืมเฮ้ยไม่โดน โดนยิงสกัดก่อน ล่วง เฮ้ยโดนยิงกด ไปถอยดิเฮ้ยทักเป็นอะไรเนี่ยมันนอนอะไรตรงนี้เนี่ย มันติดเนี่ยจะบอก โดนยิงทีนี่แบบมันยิงโดนมันโดนยิงหรือมันหมอบเล่นวะ เช็ค นั่นนั่นนั่นตรงนี้โผล่ เฮ้ยโดน จุ คุณจุ ไปเลย เรา support จากด้านบน นี่ยังเหลือ ผมกันด้วย เอ้ยขาหักนิดหน่อย ยิงไป นำเลย support หลังให้ โดนโอ้โดนยิง จุ ข้างหน้าเพียบ เขียนหมดยัง เช็คดีๆเดี๋ยวมันมาอีก เคลียร์ มีตัวหลุดระวังด้วยต้องเช็คดีมันจะมีตัวหลุด รถถังมา
Warhammer, where are we at? Zero one, we got on station and available for ten mics.
โกแฮมเมอร์มาละ ไป เอ ซี หนึ่งสองศูนย์มาช่วยเราละ คว้างเลย smoke make สัญญาณไว้ข้างหน้าเป็นรถถังโผล่ไม่ได้เดี๋ยวมันยิงใส่เรา อันตรายมากรถถังเกมนี้ โอ เคมาช่วยละ มันอยู่หลังเมฆจริงๆมันเห็นได้นะแต่เมฆมันบัง มาแล้วพี่น้อง ไม่ยากไม่ยาก อ่ะ thermal ยิงก่อนเลยฮอฮอมันปืนกลมันจะยิงหนักด้วย เพราะมันไม่ได้ตรง
Crew, we have friendly vehicles on the ground west of the fountain. That's west of the fountain.
ไปยิงเลยซับสนับสนุน เคลียร์
I think we got their attention.
เรียบร้อยเคลียร์ หมดละ ใช้หมดยิงไป รับยัง เคลียร์ละไป หนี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  เราก็สนับสนุนจากด้านบน ยิงดัก เรียบร้อยล่วง การยิงดักเป็นวิธีที่ดีที่สุด ข้างหน้า ดับดับสอง เก็บหอเก็บหอเดี๋ยวหอไล่ เฮ้ยดักดักดักยิงดักยิง เรียบร้อย ว่ามา ช่วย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 ยิงช่วยยิงช่วยยิงเท่าที่ทำได้ ไป
Enemy birds inbound.
โอ้ยดับสอง double kill
Birds are engaging the convoy.
ไปเลย
Wait for a clear shot.
ดับสอง
Don't want to hit our guys.
ไอ้ เรียบร้อยฮอฮอฮอ ใจเย็นใจเย็น
Direct hits right there.
โดนโดนโดน เรียบร้อยหมด ไปคุ้มกันระยะใกล้ซูมมาเลย คุ้มกันต่อคุ้มกันต่อ ซูมดู เป็นไงมั่ง เอ้ยแม่งระเบิดว่ะ อ๋อรถทะลุรถทะลุ รถความไปหนึ่ง
One of our vehicles is down.
รถถังสามคัน
Yep, I see him.
รอคำสั่ง Hit now จัดไป เรียบร้อยโอ้แม่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่านะอย่าเพิ่งตายนะ <laughs> เกลียดมากเลย ยังไม่ทันตั้งตัวเลย อย่าคุยเยอะอย่าคุยเยอะกูจะโดนยิง ไปเว้ย ไป หลบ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  หลบไปหลบไปหลบไป ปิ้วไปยิงไปเลย หมอบหมอบหมอบรถถังแรงรถถังไม่ธรรมดา เรียบร้อยแตกหนึ่ง ผมยังงงเลย แต่ก็ช่างมันเถอะเกมสมัยก่อนเกมมันเก่าแล้วโอ๊ย อย่าอย่าอย่านะอย่านะ อย่ามา magic bullet นะ ไป เราก็โดดยิงอ่ะเป็นเทคนิคตั้งแต่ Modern Warfare ภาคแรกเลย อืมเรียบร้อยแตก อย่าอยู่ในนี้นานรถมันไม่กัน เฮ้ยมันติดอะไรก็ไม่รู้ไป จุ มีคนหลุด
Established overhead. Ready for targets.
ยังยังยัง mark ไม่ได้เพื่อนมันบุกอยู่เราก็ support จากด้านหลัง โอ้ย โดนยิงว่ะ จุ โอ้เพื่อนบุกแบบไม่ดูอะไรเลยอะ มันก็จะเป็นปัญหาแบบมาตอดหลังอะ จุลูก ยิงไป จุลูก incoming อย่างวะ เฮ้ยมาเป็นดุน ดุนเบลเลอร์ เราต้องเรียกฮอมารับตัวที่นี่ อุ้ยเสียวว่ะ เขียนหมดยัง
Red smoke on the L Z. Need you to service targets north of that location.
ไปวิ่งไป
Mark the target with smoke for us.
วางระเบิดสัญญาแล้ว ไปสนับสนุนหน่อย
Roger that.
จุ โอ้ย วุ่นวายโอ้ ตรงนี้ภาพมันเบลอร์เฮ้ยมันเบลอร์มันเบลอร์ เกลียด motion blur ว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ motion blur เขาเรียกว่า depth of field ไม่ชอบเลยโทษโทษ
We have enemy air support coming in. Need you to take care of them.
ไปสนับสนุนฮอมาฮอมาโปะเข้าไปแม่นแม่นอีกเม็ดนึง เรียบร้อยล่วง จุหมดหมดหมดทุกอย่าง ไม่ชอบ depth of field เกมนี้เลยมันสวยจริงแต่มันลายตา มองไม่เห็น สามสิบวิรอกัน หลายคน last mag แล้วแต่ตัดภาพมาที่ผมยังเต็ม mag อยู่เลยยัง full ammo อยู่เลย ไอ้กิน last mag แล้ว mag สุดท้ายแล้ว ยื้อได้ดิ
Zero one, Odin six. Can't tell who's who down there. Need to mark the targets.
จุ มันเยอะจริง เอ ซี หนึ่งสามศูนย์เอ้ยไม่ใช่
Going to
เอ พี ซี มา
everything in that area.
หลบเลยทำอะไรไม่ได้แล้วจบแล้ว
Odin, do whatever you have to to get
โดนยิงกดวะ
Zero one, this is Odin six. Bombs away.
มาทันทีเถอะบอมมาเวเนี่ยเร็วๆจะตายแล้วเนี่ยโดนยิงกดเนี่ย โอ้ย ยิงกว่าไมเคิลเบย์ บอมเวบอมเวมาเลยมาเลย เร็วๆโกโก้ขัน ไอ้สะใจ อืมแม่งแต่ไม่โดนเราแปลกดีวะ ไม่เหลือซาก หอไอเฟล ก็ไม่รอดตาม โคน เรียบร้อย ตำนานที่จากไปมันก็แค่ในเกมไม่ต้องห่วงหรอก ควันขโมงเพื่อนเรามารับแล้วไปคุ้มกันเลย ไปขึ้นหอ ไม่มีละหมดละ จบจบจบภารกิจ เฮ้ย ไป สกิดสกิดไซแมนด้วยเดี๋ยวมันลืม หมดละ โอ้ ลุ้นระทึกฉิวเฉียดอยู่ กลับบ้านได้ไปกินเบียร์ <laughs> กำลังเสริมก็มานะจังหวะนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วผมไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้วและ subscribe ด้วย
Did a man talk?
They always talk. We got names, dates, locations. Volk gave us everything, even Fregata. It seems your hunch was right, Captain.
Makarov's already making friends.
He's meeting with his top advisor six hours from now. Location is the Hotel Lustig. It's in the center of the city near the old square. We have tier one groups assigned to handle this, but I don't think they'll make it in time. But you're close.
Very. I'll contact you when it's done.
Makarov's council all together in the middle of a war zone. Sounds convenient.
Overconfidence makes you careless. We'll infiltrate along two separate routes, so you and Yuri head for the church and provide overwatch.
The city's locked down tight. We'll need a back door.
Leave that to me.